ครับสวัสดีครับพี่ครับวันนี้ผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์วัวที่ติดคู่ที่สนามทรัพย์สมบูรณ์นะครับผม
ครับ
อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้คู่เอกคู่แรกครับพี่อันนี้มาจากค่ายอะไรครับพี่
มาจากปากคาเก่า
ทางเก่านะ
ยังไม่มีค่ายครับ
ยังไม่มีค่ายนะครับ
ยัง
โอเคครับ
ครับ
วัวชื่ออะไรครับพี่
ดำเจอรี่
ดำเจอรี่
ครับ
ครับมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นก็เจอรี่นี่แหละ
ชื่อเล่นเจอรี่เลยนะครับ <laughs> โอเคครับ
ครับ
พี่ควานคนเลี้ยงชื่ออะไรครับ
ชื่อพลเล้งเหวครับ
คนเลี้ยงเหวนะครับ
ครับ
ครับเจอรี่อายุประมาณกี่ปีแล้วครับพี่
อายุประมาณ7 ปี
7 ปีนะครับ
ครับ
ชนมาทั้งหมดกี่แมตช์แล้วครับ
ชวนมา3 แมตช์ละ
3 แมตช์ครับผลงานเป็นไงบ้างครับพี่
ผลงานก็ชนะ2แพ้ 1ครับ
ชนะ2แพ้1นะครับ โอเคครับไฟสุดท้ายที่เป็นไฟ
ภาษาไทยชนะ
ชนะมาเนาะชนะมาไฟสุดท้ายมาครับ
ครับ ครับ
เจอรี่นี่มีแบบเชื้อสายหรือว่ามีสายเลือดทางไหนครับพี่
ก็ ซื้อไหลต่อมา
ซื้อไหล
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อซื้อไหลต่อมา
ครับซื้อไหลต่อมา
ครับ แล้ว ทางชนทางเชิญของเจอรี่เป็นประมาณไหนพี่
ก็ งัด
งัด
ครับ
อ๋อเป็นสไตล์งัด
สไตล์งัด
สไตล์งัดคอ
ครับงัดคองัดตา
อ๋อโอเค โอเคครับ
ครับ
แล้วมีที่ดงที่เด็ดอะไรไหมพี่เจอรี่สำหรับไฟนี้ ที่จะเจอรอบหน้านี้
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้กันต้องรอดูวันชนนะพี่นะ
<laughs> ครับ ดูวันนั้น
ได้ครับพี่มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆเพจไหมครับ
ก็ ฝากทุกคนที่ ดูอยู่ให้กำลังใจไอ้ดำเชอรี่ด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ
งั้นยังไงเดี๋ยวเจอกันวันชนครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาจากเพจเส้นทางวัวชนครับผม
ครับ
ครับวันนี้เราจะมาถ่ายวัวที่ติดคู่ที่สนามทรัพย์สมบูรณ์
ครับผม
วันจันทร์ที่5เนาะลงไปเปรียบวัวกัน
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้จากค่ายอะไรครับผม
ค่ายสยามชัยครับ
ค่ายสยามชัยนะครับ
ครับ
อันนี้ติดคู่เป็นคู่เอกคู่แรกเลย
ครับ คู่แรกเลย
คู่แรกเลย
<laughs> ครับ
ชนกับเจอรี่เมื่อกี้
ใช่ครับเจอรี่
ใช่ครับ เอาครับผมวัวชื่ออะไรครับผม
ผมจำชื่อจริงไม่ได้เอาเป็นชื่อเล่นได้ไหมพี่
ชื่อเล่นได้ครับชื่อเล่นได้ครับ
ชื่อเล่นชื่อมังคุดครับ
ชื่อเล่นชื่อมังคุดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวชื่อจริงเดี๋ยวเราจะดูจากใบรายการ
เดี๋ยวเอาไปรายการข้างในนั่นดีกว่า
ได้ครับผมแล้วควานคนเลี้ยงชื่ออะไรครับ
ครับ บอลครับ
บอลนะครับบอล
ครับ ง่ายๆเลยครับบอลดีกว่าพี่
ได้ครับน้องบอลเลี้ยงมังคุดมา
ครับ
มังคุดนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับน้องบอลครับ
6 ขวบครับ
6 ขวบเนาะ
ครับผม
6 ขวบชนมาทั้งหมดกี่แมตช์แล้วครับ
ชนมาจากใต้ชนะมาไฟต์เดียวครับ
ชนจากใต้มาชนะมาไฟหนึ่ง
ครับผม
อ๋อสายลงสายเลือดเป็นวัวจากที่ไหนอะไรยังไงครับ
อันนี้ผมยัง ทราบไม่ค่อยจะลึกเท่าไหร่ครับ
ครับ
เราเอาลืมไปแล้วแต่ว่ามีสายเลือดอยู่ครับตัวนี้
มีสายเลือดอยู่นะ
ครับแต่ว่าผมจำพ่อเจ้าตัวไม่ได้แล้วครับ
น่าจะมาจากทางใต้
ใช่ครับ
น่าจะมาจากทางใต้เนาะ
ครับผม
เอามาขึ้นมาเลี้ยงที่เหนือ แล้วทางชนของมังคุดเป็นไงบ้างครับ
เจ้าตัวนี้ก็ มุด มัดฟัดเลี้ยวครับ
อ๋อมุดมัดฟัดเลี้ยว
ครับผม
ครบเครื่องนะ
ครบเครื่อง <laughs> ก็ยังโอเคโอเคอยู่
ครบเครื่องครบเครื่อง นะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ลืมคำถามเมื่อกี้ไปเลยว่า ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ผลงานล่าสุดก็ ชนประมาณ30กว่านาทีครับ
ชนประมาณ30 กว่านาที
30 นาทีก็ไฟต์เดียวที่มาจากใต้ครับพี่
อ๋อชนประมาณ30กว่านาที
ครับผม
โอ้ถือว่ายืนได้นานยืนได้นานยืนได้นานครับแล้วซ้อมครั้งล่าสุดเนี่ย
<laughs>
ได้นานไหมครับ
ล่าสุดก็
วางล่าสุด
ประมาณ20กว่าเกือบ30เหมือนกันครับพี่
20กว่า30 นาทีโอ้เป็นวัวที่ยืนระยะได้ดี
ครับ ได้ครับ
ครับผมแล้ว ปกติอุปนิสัยของมังคุดที่เป็นยังไงบ้างพี่
เจ้าตัว ค่อนข้างจะ ดุนิดๆครับ
อ๋อมังคุด
ดุนิดๆแต่ถ้า
ดุนิด
ไม่ไปเล่นกับมันมันก็ไม่อะไรครับ
ๆอ๋อสังเกตได้คือเราต้องเอามังคุดขึ้นรถก่อน
ใช่ครับ ต้องใช้สองคนจุง
โอเคต้องใช้สองคุณจุงนะ
ครับ
ได้ครับผมแล้วน้องบอลมีอะไรฝากถึงแฟนๆเพจไหมครับ
อ๋อผมฝากTikTok ค่ายสยามชัยหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
นะผมมีอะไรผมจะลงเข้าไปใน TikTok นะครับติดตามผมได้ทางนั้นนะครับ
ครับ ได้ครับติด
แล้วก็ฝากติดตาม สนามกีฬาชนโคด้วยนะครับ
ได้ครับผมน้องบอลฝากติดตาม TikTok แล้วก็สนามชนโคทรัพย์สมบูรณ์
ครับ สนามทรัพย์สมบูรณ์ครับผม
ครับผมได้ครับผมเดี๋ยวยังไง ไปเจอกันที่วันชน
ได้ครับ
ว่ารอบนี้มังคุดจะเป็นยังไง
ครับ
เนาะ
เปิดไฟมาแล้วครับ
เปิดไฟมาละ
ไฟที่นี่ครับที่นู่นเปิดแล้วมาเปิดไฟแรกที่นี่
ครับ ต้องงั้นขอถามนิดนึงมันความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับเรานี้
ครับผม อันนี้นี่ผม เอาสัก60-70พอ <laughs>
60 70ก่อนแล้ว
ไม่กล้าร้อยกลัว
อ๋อได้เดี๋ยวถ้าใกล้วันชนมาสัมภาษณ์อีกรอบนี้น่าจะ100 กว่าๆแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับ
<laughs> ของเขาก็เก่งเหมือนกันเราก็หวั่นๆอยู่
ได้ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณมากครับบอลครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ